สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งครับ
เป้งบอลเต็ง Channel กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆในวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ครับมาบวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกกันเหมือนเดิมกับบอลทั้งหมด 8 คู่ คัดมาเน้นๆพร้อมกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับเริ่มกันตอนตี 2:45 นาทีในศึกอิตาลีเซเรียอาโรมาพบกับมอนซาลาลีกาสเปนตอนตี 3เซบียาพบกับมายอร์กาแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับลีดส์ยูไนเต็ดโปรตุเกสซูเปอร์ลีกตอนตี 3:15 นาทีปอร์โตพบกับวิกตอเรียกิมาไรส์ตี 1ในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีแกนวีบอกพบกับซิลเคบอกตุรกีซูเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนกาลาตาซารายพบเฟเนบาเช่ส่วนบอลในศึกโรมาเนียซูเปอร์ลีกตอน 4 ทุ่ม UTA อารัตพบกับเซฟซี่และตอนตี 1ฟาโรคอนสแตนดาพบกับราปิดบูคาเรสต์ครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าก็สามารถรับฟังกันได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel นะครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาร่วมสนุกกันได้สำหรับคู่ของโรม่าพบกับมอนซาครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งพร้อมรับทุนฟรีไปเล่นกันได้เลยครับ อิตาลีเซเรียอาตอนตี 2:45 นาทีโรม่าพบกับมอนซาที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านโรม่า 25 นัดชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 8 ประตูที่เสียทำได้ 36 เสียไป 29 มี 37 แต้มอยู่อันดับ 9 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 40% ส่วนทางฝั่งมอนซา 25 นัดชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ 15 ประตูที่เสียทำได้ 21 เสียไป 39 มี 14 แต้มอยู่อันดับที่ 20 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 8% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของโรม่าชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดโรม่าเปิดบ้านชนะปอร์โตมา 3-2 ในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้ 7 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 2 ครั้งเกมเหย้าของโรม่าโหดสัสๆ10 นัดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปโรม่าเปิดบ้านชนะปอร์โตมา 3-2 ครับส่วนทางฝั่งมอนซา10 นัดชนะเพียงนัดเดียวเสมอ 1 แพ้ 8 อัตราการชนะอยู่ที่ 10% นัดล่าสุดมอนซาเปิดบ้านเสมอเลเช่มา 0-0 ทำเงินไปได้ 1 ครั้งเสีย 9 ครั้งเกมนอกบ้านของมอนซา10 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 10% นัดล่าสุดนอกบ้านมอนซาบุกแพ้ลาซิโอมา1-5 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมพบกัน 5 นัดโรม่าชนะ 3 และเสมอกัน 2 โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์1-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านโรม่ากุนซือเคลาดิโอรานิเอรีผลงานกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับ 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ จะไม่สามารถใช้งานอาเตมดอฟบิกที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนครับทำให้วันนี้เราจะได้เห็นเอลโดโชมูโรดอฟลงทำหน้าที่แทน ขณะที่เดอะไฟเรนส์นะครับแข้งหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็พร้อมลงสนามแล้วคาดว่าพวกเขาจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 แนวรุกจะใช้โรเลนโซเปเลกินีกับเปาโลดิบาล่าปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอลดอร์โชมูโรดอฟที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งมอนซากุนซืออเลสซานโดรเนสตาผลงานในลีก 10 เกม เก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมดแถมยังขาดเซนเตอร์แบ็กอย่างอามันโดซิโซที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควตาด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 แนวรุกจะวางพาทิกชูเรียและดานี่โมตาปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างซิลเวียกองบูล่าที่จะลงบูในเกมนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1.5 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 ครับเจ้าบ้านโรม่ากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเลยนะครับเก็บชัยชนะได้ 4 นัดจาก 5 เกมที่ผ่านมาแต่เกมรุกครับบอกเลยว่าวันนี้มีปัญหาเพราะว่าจะขาดกองหน้าตัวหลักอย่างอาเตมดอฟปิกไปนะครับโดยรวมแล้วโรม่าเกมรุกไม่ได้หวือหวาครับแต่เกมรับค่อนข้างใช้ได้จึงทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้นั่นเองครับขณะที่ทีมเยือนอย่างมอนซาครับทีมบ๊วยของตารางผลงานย่ำแย่ 10 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับเรทราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1.5 แนะนำให้อยู่รองทีมเยือนอย่างมอนซานะครับเชื่อว่าในวันนี้พวกเขาน่าจะสู้สุดใจเพราะว่าต้องหนีตายครับก็เลยมองว่าโรม่าไม่น่าจะชนะขาดตามราคานะครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่ออกมาโรม่าน่าจะชนะมอนซาได้ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ ลาลีกาสเปนตอนตี 3 เซบียาพบกับมายอร์กาที่สนามรามอนซานเชสปิควนครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านเซบียา 24 นัดชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 9 ประตูที่เสียทำได้ 29 เสียไป 34 มี 31 คะแนนอยู่อันดับ 11 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 33.3% ส่วนทางฝั่งมายอร์กา 24 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 10 ประตูที่เสียทำได้ 23 เสียไป 30 มี 34 คะแนนอยู่อันดับ 7 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 41.7% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเซบียาชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% นัดล่าสุดเซบียาบุกชนะบายาโดลิดมา 4-0 ทำเงินไปได้ 4 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 5 ครั้งเกมเหย้าของเซบียา 8 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 38% นัดล่าสุดในบ้านเซบียาเปิดบ้านแพ้บาซ่ามา1-4 ครับส่วนฝั่งมายอร์กา 10 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% นัดล่าสุดมายอร์กาเปิดบ้านชนะลาสพอมัสมา 3-1 ทำเงินไปได้ 3 ครั้งเสีย 7 ครั้งเกมนอกบ้านของมายอร์กา 10 นัดชนะ 3 แพ้ 7 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านมายอร์กาบุกแพ้แอตมาดริดมา0-2 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดเซบียาชนะ 5 มายอร์กาชนะ 2 เสมอกัน 3 โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเสมอกัน 0-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเซบียาจะสามารถกลับมาใช้งานโลอิกบาลเด และซาอูเนี่ยครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนในรายของตองกีเนียนซูก็มีอาการบาดเจ็บนะครับยังอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวต่อไปด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 พร้อมกับวางโดดี้ลูเกบากิโอ อิซักโรเมโร และรูเบนวากัส ลงล่าตะไคร่ร่วมกันในแดนหน้าครับส่วนทางฝั่งมายอร์กาครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยแม้แต่รายเดียวนะครับอีกทั้งจะได้มานูมอลาเนสกองกลางตัวหลักฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้งนะครับนอกนั้นจะเป็นเซตเดิมลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางเวดัตมูริกี้ออกสตาร์ทยูนาเปาลาสกอร์และจะใช้ดานี่โรดริเกสสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเซบียาเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เซบียากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับหลังจากบุกถล่มบายาโดลิดมาได้4-0 และแพ้เพียงแค่หนเดียวตลอด 6 นัดที่ผ่านมาครับแถมในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกนะครับก็น่าจะกุมความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควรเรทราคาเปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านเซบียาเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 แนะนำให้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดครับวันนี้มองว่าเซบียาน่าจะชนะมายอร์กาได้ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนตี 3 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับลีดส์ยูไนเต็ดที่สนามเบรมเมเลนสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านเชฟฟิลด์33 นัดชนะ 22 เสมอ 6 แพ้ 5 ประตูได้เสียทำได้ 47 เสียไป 23 มี 72 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ 66.7% ส่วนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ด 33 นัดชนะ 21 เสมอ 9 แพ้ 3 ประตูได้เสียทำได้ 68 เสียไป 20 มี 72 แต้มเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 63.6% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์ชนะ 7 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดเชฟฟิลด์บุกชนะลูตัน 1-0 ทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสีย 4 ครั้ง เกมในบ้านของเชฟฟิลด์ 10 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดในบ้านเชฟฟิลด์เปิดบ้านชนะมิดเดิลสโบรมา 3-1 ครับส่วนฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ 10 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มา 2-1 ทำเงินไปได้ 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 3 ครั้งครับเกมเยือนของลีดส์นะครับ 9 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 56% นัดล่าสุดนอกบ้านลีดส์บุกชนะวัตฟอร์ดมา 4-0 ครับสถิติที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดเชฟฟิลด์ชนะ 4 ลีดส์ชนะ 5 และเสมอกัน 1 นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 2-0 ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกุนซือคริสวิลเดอร์นัดล่าสุดบุกชนะลูตันมา 1-0 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากไซซัสเตฟและโอลิเวอร์อับลาสเตอร์2แข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีคาดว่าในวันนี้วิลเดอร์จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-1-1 โดยมีไทริส แคมเบลออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้คาลัมโอฮาเร่รับอาสาเป็นหน้าต่ำคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดกุนซือดานิเอลฟาเก้นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มา 2-1 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากแพทริกแบมฟอร์ดและแม็กซิมิเลียนโวเบอร์สองแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีคาดว่าในวันนี้ฟาเก้จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีโจเอลปิโลออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตาข่ายและจะใช้เบรเดนอารอนสันรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.5 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับจริงอยู่ที่คู่นี้มองเผินๆอาจจะดูสูสีนะครับแต่บอกเลยว่าลีดส์ยูไนเต็ดยังมีจุดแข็งและศักยภาพของทีมที่เหนือกว่ามากอยู่ซึ่งผลงาน 4 นัดที่ผ่านมาพวกเขาทำได้ดีมากๆเพราะว่าเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดแถมซัดไม่เลี้ยงไปถึง 15 ประตูเลยทีเดียวครับแถมในวันนี้เป็นการเจอรองจ่าฝูงของตารางอย่างเชฟฟิลด์นะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเน้นหนักอย่างแน่นอนประกอบกับเจ้าบ้านเชฟฟิลด์มีปัญหาด้านเกมรับนะครับบอกเลยว่าไม่นิ่งชอบเสียประตูให้คู่แข่งเป็นประจำครับวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่กำลังต้องการแต้มและเน้นหนักแบบนี้ก็น่าจะรอดยากครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมแล้วอยู่ทั้งฝั่งทีมต่ออย่างลีดส์ยูไนเต็ดน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาลีดส์ยูไนเต็ดน่าจะบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-1 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกตอนตี 35 นาทีปอร์โตพบกับวิกตอเรียกิมาไรส์ที่สนามดราก้อนสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านปอร์โต 22 นัดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 4 ประตูที่เสียทำได้ 46 เสียไป 18 มี 46 คะแนนอยู่อันดับ 4 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 63.6% ส่วนฝั่งวิกตอเรียกิมาไรส์ 22 นัดชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 5 ประตูที่เสียทำได้ 30 เสียไป 25 มี 31 แต้มอยู่อันดับ 8 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 31.8% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของปอร์โตชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 20% ล่าสุดปอร์โตบุกแพ้โรม่า 2-3 ในศึกยูโรปาลีกการทำเงินเจ้า 1 ครั้งและเสียไป 9 ครั้งครับเกมเหย้าของปอร์โต 8 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดในบ้านปอร์โตเปิดบ้านเสมอโรม่ามา 1-1 ในศึกยูโรปาลีกครับส่วนฝั่งวิกตอเรียกิมาไรส์ 10 นัดชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 10% นัดล่าสุดวิกตอเรียกิมาไรส์เปิดบ้านเสมอสปอร์ติ้งบรากามา 0-0 ทำเงินไปได้ 3 ครั้งขึ้นทุน 1 ครั้งเสีย 6 ครั้งครับเกมนอกบ้านของวิกตอเรียกิมาไรส์ 10 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 10% นัดล่าสุดนอกบ้านวิกตอเรียกิมาไรส์บุกไปเสมอฟามาริคามา 0-0 สถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดต้องบอกเลยว่าปอร์โตกินขาดนะครับชนะไป 9 วิกตอเรียกิมาไรส์ชนะ 1 นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันปอร์โตบุกชนะวิกตอเรียกิมาไรส์มา 3-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านปอร์โตกุนซือมาตินอาเซลมีผลงานในลีกย่ำแย่ 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดวาสโกซูซาและมาตินเฟอร์นันเดสที่ยังต้องพักรักษาตัวต่อไปครับส่วนในรายของเนอูเอ็นเปเรสและชูอามาริโอก็ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-3 พร้อมกับวางสตีเฟนยูสตากิโอคอยปั้นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างโรดริโกโมรา ซามูอาเกโฮวา และฟาบิโอวิเอราที่จะลงล่าตะข่ายร่วมกันครับส่วนฝั่งวิกตอเรียกิมาไรส์ผลงานในลีก 5 เกมเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมิเกลวินยานูเอวาที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับขณะในรายของบรูโน่ กัสปากับกุสตาโว ซิวาก็เป็น2แข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและไม่สามารถลงช่วยทีมได้ด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางเตโม อากันโช ชูชู รามิเรสกับนูโน่ ซานโตลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านปอโต้เป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.75 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับเจ้าบ้านปอโต้ผลงานในบ้าน 5 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครแต่ช่วงหลังค่อนข้างที่จะสะดุดบ่อยขณะที่ทีมเยือนอย่างวิกตอเรียกิมาไรส์ผลงานนอกบ้านย่ำแย่นะครับ 8 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลยแถมผลงานการเจอกันของทั้ง 2 ทีมก็เป็นทางฝั่งปอโต้ที่ทำได้ดีกว่าครับเรียกว่าบอลแพ้ทางต้องวางปอโต้เลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านปอโต้เป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.75 แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาปอโต้น่าจะชนะวิกตอเรียกิมาไรส์ได้ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-1 ครับ ใครที่อยากได้ทุนฟรีนะครับอย่างที่บอกไปคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของโรม่าพบกับบอนซ่าเพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาวเปงพร้อมรับทุนฟรีไปเล่นกันได้เลยครับต่อกันที่ศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีเกนตอนตี 1 วีบอกพบกับซิลเคบอกที่สนามวีบอกสตาดิโอนครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านวีบอก 18 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 7 ประตูได้เสียทำได้ 30 เสียไป 31 มี 21 แต้มอยู่อันดับ 8 ของตาราง win rate อยู่ที่ 27.8% ส่วนทางด้านซิลเคบอก 18 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 4 ประตูได้เสียทำได้ 29 เสียไป 24 มี 26 แต้มอยู่อันดับ 6 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 33.3% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของ วีบอกชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นัดล่าสุด วีบอกบุกแพ้บรอนบี้มา1-4 ครับการทำเงินเข้าวินไป 4 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 4 ครั้งเกมย่อของ วีบอก 10 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดในบ้าน วีบอกเปิดบ้านชนะ IK Sirius FK มา 2-1 ครับส่วนทางด้านซิลเคบอกฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% นัดล่าสุดซิลเคบอกเปิดบ้านแพ้เวเจนมา0-1 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งเสียไป 4 ครั้งครับเกมเยือนของซิลเคบอกชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 25% นัดล่าสุดนอกบ้านซิลเคบอกบุกเสมอเรอัลมูเซียมา 0-0 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดวีบอกชนะไป 5 นัดซิลเคบอกชนะ 3 นัดเสมอกัน 2 นัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านซิลเคบอกเปิดบ้านชนะวีบอกมา3-2 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านวีบอกนัดล่าสุดบุกแพ้บรอนบี้มา1-4 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้มีข่าวดีเพราะว่าจะได้ตัวเรนาโตจูเนียร์เยเป้กรอนนิงและมัตซอนเดกาดพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางแซจินโย อโนซิเกเอเมนตาและอิซักเยนเซนลงล่าตะข่ายร่วมกันครับส่วนทางด้านซิลเคบอกทีมเยือนนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เวเจนมา0-1สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทอนนี่อดัมเซนเปเล่แมตสันและยูเนสบากิสก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านวีบอกเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 ให้นะครับสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 นะครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างวีบอกครับเพราะว่าผลงานในบ้านของพวกเขาถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับ5นัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิลเคบอกที่เกมนอกบ้านถือว่าขาดความสม่ำเสมอ5นัดชนะไปเพียงนัดเดียวผลงานที่เจอกันวีบอกก็ทำได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านวีบอกเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 ก็แนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาวีบอกน่าจะชนะซิลเคบอกได้ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-1 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนกาลาตาซารายพบเฟเนบาเช่ที่สนามแรมสปาร์คครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านกาลาตาซาราย 22 นัดดูดีครับชนะ 19 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใครประตูได้เสียทำได้ 56 เสียไป 23 มี 60 แต้มเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 86.4% ส่วนทางด้านเฟเนบาเช่ 23 นัดชนะ 18 เสมอ 3 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 60 เสียไป 23 มี 57 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 78.3% ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของกาลาตาซารายชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดกาลาตาซารายเปิดบ้านเสมอ AC อักมามา 2-2 ในศึกยูโรปาลีกทำเงินไปได้ 2 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 7 ครั้งครับเกมยาวของกาลาตาซาราย 8 นัดชนะ 4 เสมอ 4 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดกาลาตาซารายเปิดบ้านเสมอ AC อักมามา 2-2 อย่างที่บอกไปครับส่วนทางด้านเฟเนบาเช่ 10 นัดชนะ 7 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดเฟเนบาเช่บุกเสมออันเดอร์เลช2-2 ในศึกยูโรปาลีกการทำเงินเข้าวินไป 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 4 ครั้งครับเกมเยือนของเฟเนบาเช่ 10 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปเฟเนบาเช่บุกเสมออันเดอร์เลชมา 2-2 ในศึกยูโรปาลีกครับสถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดกาลาตาซารายชนะ 5 เฟเนบาเช่ชนะ 3 เสมอกัน 2 โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันกาลาตาซารายบุกชนะเฟเนบาเช่มา 3-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านกาลาตาซารายกุนซือโอคันบูรุกทำผลงานได้ดีครับชนะมา 4 เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมาโรอิคาดีอิสมาอิลยาคอบและอัลบาโรโมราตาที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-1-2 เกมรุกจะใช้ดริสโมเทนปั่นเกมรุกสนับสนุน2หัวหอกตัวเป้าอย่างวิกเตอร์โอซิแมนและอาเมดคูทูซูที่จะลงล่าตะข่ายร่วมกันในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งเฟเนบาเช่กุนซือโชเซ่มูรินโญ่ผลงานยอดเยี่ยมครับชนะมา 7 เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานคักล่าโซยุนซูเจเดนออสเตอร์โวโรดิโกเบซา ดิเอโก กาลอส และอิสมาเอล ยุกเชกนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามแต่มีข่าวดีเพราะจะได้เซบาสเตียน ซิมันสกี้พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวางเซบาสเตียน ซิมันสกี้ เฟร็ดและโซฟิยาน อัมมาบรัตปั้นเกมสนับสนุน2หัวหอกตัวเป้าอย่างยูเซฟ เอเนเซรีและแอนเดอร์สัน ทาลิสกาที่จะลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาสรายเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 นะครับต้องบอกเลยว่าคู่นี้มันอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้ง2ทีมมีผลงานที่ดีทั้งคู่นะครับวันนี้น่าจะสู้กันได้อย่างสูสีแน่นอนครับแต่วันนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างกาลาตาสรายค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองแถมพวกเขามีสภาพทีมที่สมบูรณ์มากกว่าเฟเนบาเช่ครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เลยมองว่ากาลาตาสรายน่าจะเปิดบ้านชนะเฟเนบาเช่ไปได้ครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่ทั้งฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาสรายน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมากาลาตาสรายน่าจะชนะเฟเนบาเช่ได้ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ โรมาเนียซุปเปอร์ลีกตอน 4 ทุ่ม UTA อารัตพบกับเซปซี่ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้าน UTA อารัต 27 นัดชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 10 ประตูได้เสียทำได้ 26 เสียไป 30 มี 33 คะแนนอยู่อันดับ 11 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 29.6% ส่วนทางด้านเซปซี่ 27 นัดชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 10 ประตูได้เสียทำได้ 35 เสียไป 32 มี 37 แต้มอยู่อันดับ 8 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 37% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของ UTA อารัตชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 40% นัดล่าสุด UTA อารัตบุกชนะโปเตรุนโปเอสติมา 1-0 ทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสีย 3 ครั้งครับส่วนเกมเหย้าของ UTA อารัต 7 นัดชนะ 2 แพ้ 5 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 29% นัดล่าสุด UTA อารัตเปิดบ้านแพ้ CFR คลูมา 1-4 ส่วนทางฝั่งเซฟซี่ 10 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 win rate อยู่ที่ 20% นัดล่าสุดเซฟซี่เปิดบ้านแพ้เฮอร์แมนสตัดมา 2-3 ทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสีย 3 ครั้งเกมเยือนของเซฟซี่ 10 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 6 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 10% นัดล่าสุดเซฟซี่บุกแพ้สเตโอบูคาเรสต์มา 0-3 ครับสถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุด UTA อารัตชนะ 3 เซฟซี่ชนะ 5 เสมอกัน 2 โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเซฟซี่เปิดบ้านชนะ UTA อารัตมา 1-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้าน UTA อารัตเพิ่งบุกไปชนะโปเตลุนโปเอสติมา 1-0 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของอากุสตินบูเลติส อเล็กซานโดรเบงกาและเดยานเอลิเยฟ 3 แข้งที่เจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีคาดว่าในวันนี้พวกเขาจะลงเล่นตามระบบ 4-4-2 โดยมีเชยอนแฮริสันกับวาเลนตินกอสตาเช่ของคู่กาลาตะข่ายในแดนหน้าครับส่วนทางฝั่งเซฟซี่นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เฮอร์แมนสตัดมา2-3 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานบ็อกดานโอเตลิต้ากาเบรียลเดเบยูและนิโคลาปาอุนเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีคาดว่าในวันนี้พวกเขาจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยมีโอมาเอลซาวี ดอเรียนบาบุนสกี้และเซบาสเตียนไมลาร์ดลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 0.25 สำหรับคู่นี้มองไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซฟซี่นะครับเพราะว่าผลงานการเจอกันของทั้ง 2 ทีมเซฟซี่ทำได้ดีกว่าครับแถมนัดล่าสุดก็เป็นทางเซฟซี่ที่เปิดบ้านชนะ UTA อารัตมาได้ 1-0 เรียกว่าบอลแพ้ทางต้องวางเซฟซี่เลยก็ว่าได้นะครับประกอบกับ UTA อารัตเกมในบ้านถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ 2 เกมหลังสุดในบ้านแพ้รวดหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซฟซี่น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาเซฟซี่น่าจะบุกชนะ UTA อารัตได้ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-0 ครับ บอลในศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งฟารูคอนสแตนดาพบกับราปิดบูคาเรสต์ครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านฟารูคอนสแตนดา 27 นัด ชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 9 ประตูได้เสียทำได้ 27 เสียไป 33 มี 34 คะแนน อยู่อันดับ 10 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 29.6% ส่วนทางฝั่งราปิดบูคาเรสต์ 27 นัดชนะ 10 เสมอ 12 แพ้ 5 ประตูได้เสียทำได้ 32 เสียไป 24 มี 42 แต้มอยู่อันดับ 6 ของตาราง win rate อยู่ที่ 37% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของฟารูคอนสแตนดาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดฟารูคอนสแตนดาบุกชนะดินาโมบูคาเรสต์2-0 ทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสีย 3 ครั้ง เกมในบ้านของฟารูคอนสแตนดา 7 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 57% นัดล่าสุดในบ้านฟารูคอนสแตนดาเปิดบ้านชนะกอเรียปูซัวมา 1-0 ครับส่วนฝั่งราปิดบูคาเรสต์ 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดราปิดบูคาเรสต์เปิดบ้านชนะโบโตซานีมา 1-0 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสีย 4 ครั้งครับเกมนอกบ้านของราปิดบูคาเรสต์ 8 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 25% นัดล่าสุดนอกบ้านราปิดบูคาเรสต์บุกเสมอโอตลุนกาลติมา 1-1 สถิติที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดฟารูคอนสแตนดาชนะ 5 นัด ราปิดบูคาเรสต์ชนะ 2 นัดและเสมอกัน 3 นัด โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งราปิดบูคาเรสต์เปิดบ้านถล่มฟารูคอนสแตนดามา 5-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านฟารูคอนสแตนดานัดล่าสุดบุกชนะดินาโมบูคาเรสต์มา 2-0 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานนาเร็กคริกยานที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าเช่นเดียวกับดรากอสเนเลคูและกุสตาโวมารินส์ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับคาดว่าแมตช์นี้น่าจะใช้ระบบ 4-3-3 โดยมีอันเดรซิโอบานูเดนิสอาลิเบกและโยนุตโคโจคารูเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับส่วนฝั่งราปิดบูคาเรสต์นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโปโตซานีมา 1-0 สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานคลินตันเอนชีเซียนเอเมอร์สและดิเอโกเมนเดส3แข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและอยู่ในระหว่างการพักฟื้นร่างกายคาดว่าในวันนี้พวกเขาจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีเอลวี่โคยิชออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้ลูก้ากอโควิชรับจ็อบเป็นเพลย์เมคเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนราปิดบูคาเรสต์เป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าพี่เป้งมองไปในฝั่งทีมเยือนอย่างราปิดบูคาเรสต์นะครับเพราะว่าผลงานค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวครับ3นัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครแถมผลงานการเจอกันนัดล่าสุดราปิดบูคาเรสต์ก็ถล่มฟาโรคอนสแตนดามาได้ถึง5-0ครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งราปิดบูคาเรสต์บุกมาต่ออยู่ 0.25 แนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุด สกอร์ที่ออกมาราปิดบูคาเรสต์น่าจะชนะฟาโรคอนสแตนดาได้ที่ 2-0 ไม่ก็ 2-1 ครับคู่นี้ใครอยากหยอดสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับใครอยากมีทุนฟรีไปเล่นต่อก็คอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาได้เลยคู่ของโรม่าพบกับบอนซ่านะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์9เป้งพร้อมรับทุนฟรีไปได้เลยครับสรุปกันหน่อยสำหรับบอลในวันนี้ครับคู่แรกพี่เป้งรองบอนซ่าที่ 1.5 คู่ที่2ให้เซบีย่าต่อ 0.25 คู่ที่3ให้ลีดส์ยูไนเต็ดต่อ 0.5 คู่ที่4ให้ปอร์โต้ต่อ 0.75 คู่ที่5ให้วีบล็อกต่อ 0.25 คู่ที่6ให้การาตาซารายต่อ 0.25 คู่ที่7ให้เซฟซี่และคู่ที่8ให้ราปิดบูคาเรสต์ต่อ 0.25 ครับและนี่ก็เป็นบอลทั้งหมด8คู่ในวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยส่วนใครอยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่โชว์ให้ดูก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับที่ไลน์ @9เป้งพิมพ์สัญลักษณ์ @ sign ตามด้วยหมายเลข9และเป้งภาษาอังกฤษหรือใครจะแอดแบบ QR code เข้ามาก็ไม่มีปัญหาครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของเราไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกจริงๆนะครับส่วนในคลิปนี้คงจะหมดเวลาลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ